ยายสุภาไอซ์แลนด์ไทยนะคะ วันนี้ก็มาทานข้าวนะคะ อันนี้ ลาบปลานิลนะคะ ลาบปลานิลลาบ ได้ต้องทานข้าว น้อยๆ ข้าวเนี่ย เห็นไหมคะ สารพีเดียว อันนี้ก็ผักนะพี่น้อง ต้องเน้นผักเยอะๆ ผักอันเนี้ย มันเป็น เขาเรียกผักอะไรนะ ผักที่เขาเอามาไอเนี่ยนะ ประเทศไทยเขาเรียกผักอะไรเนาะ กึ่งช่าย กึ่งช่ายเด้อพี่น้องจ๋า กินกับลาบอร่อย ก็มีผักกาดหอมอยู่ข้างล่าง ต้องพยายามหยิบ ข้าวน้อยๆนะคะ หยิบข้าวน้อยๆ กินกับเยอะๆ ยายยังกินเนื้อไม่ได้ต้องกิน อาหารพวกปลา แล้วก็ผัก แล้วก็ส้มตำ บางทียายก็กิน กับน้ำพริกนรกนะคะ แซ่บเด้อเลย เผ็ด แต่ถ้าใครทานกับยายนี่ยากนิดหนึ่งนะ เพราะว่าน้ำปลายายต้องตวง วันหนึ่งกินไม่เกินช้อนชา <laughs> กินเยอะกว่านั้นไม่ได้ ตื่นมายายก็ต้มไข่นะคะ ไข่3 ฟอง เพราะไข่จะช่วยได้นะฮะ ถ้าใคร ลดน้ำหนักอ่ะไข่ช่วยได้ เพราะว่าตอนเช้าเรา กินต้มไข่แล้วก็ ทำให้เราไม่หิวนะฮะ เอาไปออกกำลังกาย ออกกำลังกายกลับมาก็ มาหาอะไรทานแล้วตอนเย็นยายกับไม่ทานเลย เอาแค่ วันละเวลา จะช่วยให้น้ำหนักลงเยอะขึ้น ข้าวเราต้องกินน้ำไปด้วยยาย ข้าวกินน้ำไปด้วย จะช่วยให้ อิ่มไว <laughs> เวลาหิว หิวก็อาศัยน้ำ กินเข้าไป คือชีวิตของตัวเองตัวเองก็ต้องช่วยตัวเองเนาะ ทำให้ตัวเองอ้วนแล้วก็ต้องทำให้ตัวเองผอม น้ำหนักยายมันเยอะเกินสัก80 87หมอให้ลด10 กิโลก็อยู่ประมาณ สัก75 77 75นี่ก็โอเคนะ <laughs> คนที่ผอมอยู่แล้วก็โชคดีนะไม่มีโรคภัย เพราะคนอ้วนนะจะมีปัญหาเรื่องหัวเข่า จะเดินไม่ได้ ภายในอนาคต น้ำหนักตัวเยอะเกินไป สำหรับยายอร่อยนะคะเนี่ย ไม่ใส่พริกเยอะ ออกเปรี้ยวๆนิดนึง นะฮะ ออกเปรี้ยวๆนิดนึง แต่ได้กินผักแทนข้าว เดี๋ยวถ้าข้าวเดี๋ยวยาย เดี๋ยวเห็นว่ายายกินในนั้นผักอันนี้ยายก็มี ผักกาดหอม ผักกาดหอมนะคะ พอดีเมื่อวานไปซื้อไอ้ผักกันเนี่ย กึ่งช่ายก็เลยซื้อกึ่งช่ายมา ห่อเหมือนเมี่ยงเลย <laughs> ก็ผัดเปลี่ยนกินทุกวันเลยยายบางทีก็ตำส้มบางทีก็ นึ่งปลาเนี้ย นึ่งปลา ทำน้ำจิ้มจิ้มกับผัก ไม่อย่างนั้นมันก็ทำให้เบื่อเนาะ <coughs> เพราะคนแก่เวลาเบื่ออะไรจะเหมือนก็จะกลืนไม่ลงอ่ะ จะกลืนไม่ลง เอาได้8 นาทีกว่าแล้วอย่าคลิปนี้เอาสัก10 นาที <laughs> กำลังอร่อย น้ำแซ่บๆเด้อพี่น้องจ๋า แซ่บแซ่บแซ่บ เผ็ดนะเนี่ย ยายใส่พริกเม็ด ใส่พริกป่นด้วยใส่พริกเม็ดด้วย เคี้ยวไปโดนพริกเม็ดโอ้โห เผ็ดจืดเลยอะ ยายชอบใส่ มะนาวเป็นซีก มันหอมไงเวลานั้น มันเหมือนเราตำส้มอะคลุกๆไป แล้วมันก็จะหอม เดี๋ยว เอาแค่10 นาทีก็พอนะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ไปก่อนนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของยาย สุพาไอซ์แลนด์ไทยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ